คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับทาง FM 89.5 MHz นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมพรชัยจันทรศุภแสงนะครับพี่มิ้งนะครับแล้วก็เรียกว่าอยู่กันในช่วงของวันจันทร์ที่ 14 นะครับมีนาคม 2565 นะครับช่วงนี้ โควิดกำลังระบาดหนักนะครับก็ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับก็อย่ากาดอย่าตกแต่ถ้าเกิดบังเอิญติดแล้วนะครับก็ตั้งสติแล้วก็รักษาตัวให้หายนะครับกักตัวเองให้ห่างจากผู้คนเพื่อไม่ให้แพร่กระจายโรคออกไปเยอะเกินไปนะครับวันนี้พี่มิ้งมาพร้อมกับเรื่องร่วงหนักนะฮะร่วงหนักมูลค่าบริษัท Meta ลดหลังเปลี่ยนชื่อ Facebook นะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามาร์ค ซักเคอร์เบิร์กทุ่มเทอย่างหนักกับ Metaverse เพราะว่ามาร์คเขาเชื่อมั่นว่าโลกเสมือนที่ให้ทุกคนเข้าไปอยู่ด้วยกันคืออนาคตของเทคโนโลยี โดยหนึ่งในความพยายามก็คือการเปลี่ยนชื่อบริษัทจาก Facebook มาเป็น Meta เมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่มีการเปลี่ยนชื่อหรือว่า rebrand นะครับ ปัจจุบันนะครับมูลค่าบริษัท Meta ลดลงประมาณ 500,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐส่งผลให้หลุดจากตำแหน่งบริษัทที่ใหญ่ที่สุดนะฮะเป็นอันดับ 6 ของโลกล่วงตกตุ๊บลงมาเลยนะฮะที่อันดับที่ 11 ในปัจจุบัน แต่การ rebrand เพียงอย่างเดียวนะครับส่งผลให้มูลค่าลดลงขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ถ้าวิเคราะห์กันจริงๆก็ต้องบอกว่า ปัจจัยหนึ่งที่มีส่วนสำคัญคือการเปลี่ยนแปลงนโยบายความเป็นส่วนตัวบน iOS 14 ที่อนุญาตให้ผู้ใช้เนี่ยเลือกป้องกันไม่ให้แอปติดตามพฤติกรรมการใช้งานข้ามแอปประมาณว่าหากเรา search อะไรใน Google โฆษณาดันมาขึ้นใน Facebook ซะงั้นอันเนี้ยตัว iOS 14 เนี่ยเขาจะเหมือนกับเปิด option ให้ผู้ใช้สามารถเลือกได้ว่าจะปิดการติดตามตรงนี้หรือเปล่านะครับ การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนะครับทำให้รายได้การโฆษณาของ Meta เนี่ยลดลงไปถึง 10,000 ล้านเหรียญดอลลาร์ในปีที่ผ่านมาตรงนี้เองนะครับก็เข้าใจว่า น่าจะเป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้ มูลค่าหุ้นของ Meta หรือ Facebook ร่วงลงมาหนักเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วครับรายได้หลักของ Facebook เนี่ยไม่ได้เป็นรายได้มาจากการที่มีจำนวนผู้ใช้เยอะแต่รายได้ของเขามาจากโฆษณาพูดง่ายๆว่าตัว Mark Zuckerberg เนี่ยเขาเปิดแพลตฟอร์มของ Facebook ให้ทุกคนใช้งานฟรีเสร็จแล้วเขาก็เอากลุ่มคนเหล่านี้เป็น Database เพื่อขายให้กับแหล่งหรือคนที่ขายของหรือทำธุรกิจนั่นเองนะครับอันนี้ก็คงจะต้องดูกันว่า ปัจจุบันเนี่ยการที่ Meta หรือ Facebook กำลังทุ่มเงินอย่างหนักไปกับการพัฒนา Metaverse ตรงนี้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่ามันยังไม่มีรายได้ใด ๆเข้ามาเลยเนี่ยนั่นก็อาจจะทำให้นักลงทุนเริ่มหวั่นใจว่า ต่อไปรายได้ของ Meta หรือ Facebook จะมาจากตรงไหนกันแน่นะครับแถมรายได้หลักที่เคยมีอยู่ก็ลดลงรายได้ใหม่ก็ยังไม่มามันก็อาจจะสร้างความไม่เชื่อมั่นให้กับคนลงทุนหรือนักลงทุนนั่นเองนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาที่ข่าวต่อไปครับโดนแบรนด์นะครับงานศิลปะฝีมือ AI กฎหมายไม่ให้จดลิขสิทธิ์ หากย้อนกลับไปเมื่อปี 2019 นะครับสตีเวน ทาเลอร์พยายามจดลิขสิทธิ์ภาพที่สร้างขึ้นจาก AI ของเขาในนามของอัลกอริทึมที่เขาขนานนามว่า Creativity Machine แต่ก็ทำไม่สำเร็จนะครับเพราะอะไรเพราะว่าคณะกรรมการบอกว่าภาพของเขาขาดคุณสมบัติที่เป็นความคิดสร้างสรรค์จากมนุษย์ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการป้องหรือจดลิขสิทธิ์งานศิลปะนั่นเอง ผลงานของ Creativity Machine ชื่อว่า A Recent Entrance to Paradise ซึ่งเทเลอร์อธิบายว่ามันเป็นภาพที่สื่อถึงประสบการณ์ใกล้ตายแบบจำลองซึ่งเขาได้ให้ AI เนี่ย ประมวลผลข้อมูลภาพหลอนและเรื่องเล่าเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายจน AI ได้ภาพหรือวาดภาพดังกล่าวออกมา ทาเลอร์พยายามเอาภาพดังกล่าวนะครับไปจดลิขสิทธิ์ในนามของ AI แต่คณะกรรมการที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบว่าอันนี้ควรจดลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็บอกเขาว่า ภาพดังกล่าวนั้นขาดจุดเชื่อมต่อระหว่างความคิดของมนุษย์กับการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญนะองค์ประกอบที่สำคัญของการจดลิขสิทธิ์และกฎหมายก็ไม่ได้ครอบคลุมการจดลิขสิทธิ์สำหรับผู้ที่ไม่ใช่มนุษย์โดยตรง ทำให้นะครับความคาดหวังของทาเลอร์ซึ่งพยายามทำให้ AI นั้นเป็นเจ้าของผลงานแบบถูกกฎหมายต้องจบลงด้วยครับ ส่วนตัวพี่มิงเชื่อว่าในอนาคตนะครับ AI เนี่ยก็จะมีการสร้างผลงานต่างๆขึ้นอีกมากมายตอนนั้นอาจจะมีการแก้ไขกฎหมายที่ใช้หรือที่ให้ AI สามารถจดลิขสิทธิ์ภาพของตัวเองได้แล้วนะครับถึงตรงนั้น มาที่ข่าวต่อไปครับอีกหนึ่งข่าวตัวนี้ก็น่าสนใจคุยได้นะครับ Clubhouse เพิ่มฟีเจอร์แชทหวังกลับมาปังอีกครั้งนะครับไม่ได้มีดีแค่อย่างเดียวแล้วนะครับสำหรับ Clubhouse ซึ่งเป็นแอปที่ดังมากๆในช่วงปีที่ผ่านมาและตอนนี้ก็เงียบไปซะแล้ว <laughs> นะฮะ Clubhouse เปิดฟีเจอร์ใหม่เพิ่มช่องทางสำหรับพิมพ์ข้อความในห้องสนทนาได้แล้วยังเล่นกันอยู่หรือเปล่า Clubhouse แอปที่เป็นอะไรที่ฮิตเมื่อปีที่ผ่านมาตอนนี้ความนิยมก็ค่อยๆจางหายไป แต่บริษัท Clubhouse ซึ่งเป็นเจ้าของพัฒนาตัว Clubhouse เนี่ยเขาก็ไม่ยอมหยุดพัฒนาขยันอัปเดตสร้างฟีเจอร์ใหม่ๆมาให้ผู้ใช้งานมากขึ้นเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ฟังที่มีคำถามหรือข้อสงสัยในเรื่องนั้นๆ โดยผู้ควบคุมนะครับหรือว่า moderator หรือเจ้าของห้องเนี่ยจะสามารถเลือกเปิดใช้งานฟีเจอร์นี้ได้ก่อนทำการตั้งห้องและสามารถควบคุมการทำงานเช่นลบข้อความที่ไม่ถูกต้องออกไปได้หรือผู้ฟังอื่นก็สามารถรายงานข้อความที่ไม่เหมาะสมได้เช่นกัน ถ้าหากเจ้าของห้องเปิดให้ฟังย้อนหลังแชทเหล่านี้ก็จะยังไม่หายไปด้วย ล่าสุดนะครับ Clubhouse ก็ได้ปล่อยฟีเจอร์นี้ออกมาให้ทุกคนได้ใช้กันเป็นที่เรียบร้อยซึ่งตรงนี้ถ้าถามว่าประเทศไทยได้ใช้หรือเปล่าก็ตอบว่าใช้ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันไล่ใช้เหมือนกันตอนนี้ก็หลายๆคนก็กำลังอยู่ในช่วงการทดลองฟีเจอร์ใหม่นี้ว่าเอ๊ะมันดีหรือไม่ดียังไงก็ยังไงก็เป็นกำลังใจครับกับทุกแพลตฟอร์มทุกความตั้งใจที่พยายามทำออกมาก็ยังไงเดี๋ยวเรามารอดูแล้วกันว่าจะแป๊กหรือจะรอดนั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
ไม่มีอีกแล้วนะครับ Chrome เตรียมถอดฟีเจอร์ Light Mode ออกหลังอัปเดตใหม่นะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตน้อยลงและท่องเว็บเร็วขึ้นด้วยโหมด Light ของ Chrome คุณอาจจะใช้อินเทอร์เน็ตมือถือน้อยลง และโหลดหน้าเว็บได้เร็วขึ้นเมื่อท่องเว็บในโหมด Light คำเปรยหรือคำโปรยของ Light Mode ซึ่งเป็นหนึ่งในฟีเจอร์เด่นของแอปเบราว์เซอร์ Chrome ในสมาร์ทโฟนซึ่งช่วยให้ประหยัดอินเทอร์เน็ตหรือประหยัดชั่วโมงหรือประหยัดแบนด์วิดท์ของอินเทอร์เน็ตมือถือได้ถึง 60% และช่วยเพิ่มความเร็วในการท่องเว็บด้วย การทำงานของโหมดนี้ก็คือลดการเปิดใช้ข้อมูลในเว็บที่ไม่จำเป็น ส่วนข้อสังเกตก็คืออาจมีปัญหาการเข้าเว็บภายในปัญหาการล็อกอินในเว็บต่างๆปิดการระบุตำแหน่งและใช้ร่วมกับโหมดไม่ระบุตัวตนไม่ได้ ล่าสุดนะครับทาง Google ได้ประกาศอัปเดต Chrome เวอร์ชันใหม่หรือ Chrome 100 ในวันที่ 29 มีนาคมเดือนหน้า ทว่านะครับเดือนนี้ไม่ใช่เดือนหน้าทว่ามันส่งผลกับ Light Mode ด้วยนะครับย้อนกลับไปนิดนึงนะครับก่อนหน้านี้เวลาเราใช้สมาร์ทโฟนในการเปิดอินเทอร์เน็ตหรือดูเว็บไซต์ต่างๆด้วยความที่สมาร์ทโฟนเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะอัดสเปคอัดอะไร speed เร็วๆได้เหมือนกับคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้น ตัว Google หรือ Chrome เองก็เลยได้มีการออกเวอร์ชัน Light Mode ออกมาเพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะเลือกปิดหรือเลือกการใช้งานที่มันจำเป็นทำให้การทำงานเร็วขึ้นแล้วที่สำคัญก็คือไม่กินแบนด์วิดท์ของอินเทอร์เน็ตที่เราซื้อเอาไว้ ซึ่งแน่นอนนะครับก็เป็นประโยชน์กับผู้ใช้เพราะว่า เราคงไม่ได้อยากเสียอินเทอร์เน็ตฟรีๆไปกับการเปิดข้อมูลอะไรก็รู้ไม่รู้ที่เราไม่อยากดูนะครับ มีคำกล่าวเขาบอกว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่าค่าบริการเครือข่ายมือถือในหลายประเทศเริ่มลดลงแล้วและที่ผ่านมาเราก็ได้จัดการปรับปรุงประสิทธิภาพของ Chrome พร้อมลดการใช้ข้อมูลให้น้อยที่สุดกับการปรับปรุงการโหลดหน้าเว็บมาตลอด ฉะนั้นว่าแม้ว่า Light Mode จะหยุดให้บริการแต่เราก็ยังมุ่งมั่นที่จะทำให้ Chrome เนี่ยมอบประสบการณ์การโหลดหน้าเว็บที่รวดเร็วบนอุปกรณ์เคลื่อนที่ได้อันนี้เป็นคำกล่าวของผู้จัดการฝ่ายสนับสนุนของ Google กล่าวไว้เท่ากับว่า Google เนี่ยเริ่มมั่นใจในคุณภาพของ Chrome มากขึ้นจนระดับเขาเรียกว่ามั่นใจจนถึงระดับที่ไม่จำเป็นจะต้องมี Light Mode ให้ใช้งานแล้วก็ยังสามารถที่จะให้มีการใช้ข้อมูลกับการโหลดหน้าเว็บได้เร็วโดยที่เรียกว่าอะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องโหลดซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของ Google Chrome ที่เขาพยายามผลักดันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับทางสื่อต่างประเทศได้มองว่าโหมดนี้ยังมีประโยชน์กับบางประเทศที่ค่าบริการเครือข่ายแพงอยู่นั่นหมายความว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับบางประเทศที่เขามีราคาที่ถูกแต่บางประเทศตอนนี้ค่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตก็ยังแพงอยู่เพราะฉะนั้นการที่มีโหมดนี้ก็น่าจะช่วยทำให้ผู้บริโภคเกิดประโยชน์สูงสุดด้วยนั่นเองนะครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
มาต่อกันข่าวต่อไปครับเล่นไม่เลิกนะครับเล่นไม่เลิกหัวหมอถอดลำโพง AirTag วางขายล่อมิจฉาชีพใน eBay Apple เนี่ยก็ตกที่นั่งลำบากเมื่อผู้ใช้งานหัวหมอได้ทำการถอดลำโพงที่อยู่ใน AirTag ออกไปแล้วก็นำไปลงขายใน eBay และ Etsy นะฮะจนทำให้หลายคนกังวลเรื่องความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นตามมา โดยจะดัดแปลงให้อุปกรณ์นั้นไม่ส่งเสียงการแจ้งเตือนใดๆให้รับรู้ถ้าหาก AirTag อยู่ห่างออกไปจากผู้ใช้งานและนำไปลงขายในเว็บในราคา 77.5 ดอลลาร์หรือประมาณ 2,514 บาท แต่หลังจากโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากเว็บก็ได้นำสินค้าออกบนหน้าเว็บที่ขายทันที และนั่นคือปัญหาสำคัญที่อาจทำให้ มิจฉาชีพเนี่ยสามารถเอา AirTag ไปใช้ติดตามคนหรือโจรกรรมสิ่งของก็สามารถทำได้ทันทีเพราะเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับมีข่าวการโจรกรรมก่อเหตุขโมยรถยนต์โดยอาศัยช่องโหว่จาก AirTag เหมือนกันสามารถเข้าไปอ่านข่าวย้อนหลังได้ที่ Tech Hub นะครับข่าวนี้เคยมีเขียนไว้แล้วถึงแม้ว่า Apple เนี่ยเขาจะพยายามแก้และพัฒนาระบบการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นบน Find My เช่นการเพิ่มการแจ้งเตือนพวกอุปกรณ์การติดตามอื่นๆหรือเปิดตัวแอป Tracker Direct Detect นะฮะสำหรับคนใช้งาน Android แล้วก็ตามแต่ก็ยังมีคนพบหรือมีคนพยายามหาทางใหม่ๆที่จะคอยเอา AirTag มาใช้ในการลักลอบติดตามคนอื่นอยู่ดี สุดท้ายนะฮะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า Apple จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้หรือไม่ หรือจะเลิกขายอุปกรณ์นี้ไปเลยหรือเปล่าก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ มาที่ข่าวต่อไปครับไม่ work แล้วนะครับขนส่งความเร็วสูง Hyperloop ปลดพนักงานและปรับแผนส่งของแทน ส่งผู้โดยสารด้วยความเร็วระดับเครื่องบินนะฮะแต่ค่าใช้จ่ายเพียงเศษเสี้ยวของเครื่องบิน Virgin Hyperloop ก็คือบริการที่จะมาตอบสนองต่อความต้องการดังกล่าวทว่านะครับล่าสุดผู้โดยสารไม่ได้ใช้แล้วแต่เป็นสิ่งของแทนนะครับ Virgin Hyperloop นะครับบริการขนส่งความเร็วสูงในสหรัฐอเมริกาด้วยพลังงานแม่เหล็กผ่านท่อสูญญากาศพร้อมกับตัวรถโดยสารที่มีลักษณะเหมือนกับแคปซูลล้ำยุคนับเป็นเทคโนโลยีด้านการขนส่งที่หลายคนรอคอยเพราะจะทำให้การเดินทางสะดวกอย่างมากขึ้นนะครับทว่านะครับเมื่อเร็วๆนี้ทางบริษัทกลับมีการปรับเปลี่ยนแผนครั้งใหญ่ไม่ส่งผู้โดยสารหรือมนุษย์แล้วแต่เปลี่ยนการขนส่งมาเป็นการขนส่งสิ่งของแทนพร้อมกันนี้นะครับก็ยังได้ปลดพนักงานถึง111ตำแหน่ง นับเป็นจำนวนมากกว่าครึ่งหนึ่งของบริษัทกันเลยทีเดียวนะครับ Virgin Hyperloop ชื่อเดิมว่า Hyperloop One ที่ผ่านมาได้มีการทดสอบกับมนุษย์มาแล้วซึ่งก็ประสบความสำเร็จด้วยดีทว่าในระหว่างการพัฒนาเนี่ยกลับต้องเจอกับงบในการก่อสร้างที่สูงมากจนประสบปัญหาด้านการเงินในที่สุด ก่อนหน้านี้นะครับทางผู้บริหารของบริษัทเคยได้กล่าวกับสื่ออย่างภาคภูมิใจว่าเราจะได้เห็นบริการ Hyperloop ใช้งานไปทั่วโลกจนปี 2021 ผ่านไปจนเข้าสู่ปี 2022 ล่าสุดก็ยังไม่เห็นมีการใช้งานได้จริงนะครับด้านโฆษกของ Virgin Hyperloop ก็ออกมายอมรับตรงๆว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะช่วยให้บริษัทมีความคล่องตัวและประหยัดค่าใช้จ่ายมากขึ้นจริงๆแล้วนะครับยังมีปัญหาเรื่องห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกที่เกิดจากการระบาดอย่างหนักอย่างของโควิดที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งตรงนี้ Virgin โฆษกของ Virgin Hyperloop ก็เลยกล่าวทิ้งท้ายเอาไว้นั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
ถ้าพูดถึงเทรนด์ของการทำวิดีโอสั้นนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่า TikTok มาแรงจริงๆนะครับจากโซเชียลมีเดียที่ ค่อนข้างจะเรียกว่าอยู่นอกสายตาและอยู่มาวันหนึ่งอยู่ๆคนก็เล่นเยอะนะโดยเฉพาะอย่างเมืองไทยนะครับซึ่งต้องยอมรับอย่างนี้นะครับว่าคนไทยเนี่ย เปิดใจรับพวกโซเชียลมีเดียใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะโซเชียลมีเดียที่เป็นแนวบันเทิงนะครับล่าสุดนะฮะ TikTok ก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของโซเชียลมีเดียสำหรับคนไทยกลายเป็นแหล่งในการโพสต์วิดีโอคลิปวิดีโอสั้นๆจากที่สมัยก่อน YouTube เคยเป็นเจ้าตลาดนะครับล่าสุดนะครับก็มีข่าวว่ามาแน่นะครับวิดีโอสั้นของ Facebook Reel เพิ่มช่องทางแทรกโฆษณา เดี๋ยวนี้ใครๆก็หันมาทำวิดีโอสั้น Facebook เองก็คงมองเทรนด์นี้ว่าทิ้งไม่ได้ก็เลยเอาบ้าง หลังจากที่เปิดให้บางประเทศได้ทดลองใช้กันไปบ้างแล้วนะครับ ล่าสุด Facebook ประกาศพร้อมเปิดฟีเจอร์ Facebook Reel ให้กับ 150 ประเทศทั่วโลกให้ใช้งานได้จริงๆในเร็วๆนี้ โดย Facebook ออกมาเผยถึงอีกว่า การเพิ่มฟีเจอร์นี้เข้ามาในแพลตฟอร์มเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถสร้างคอนเทนต์ทำคลิปสั้นๆที่เป็นสไตล์ของตัวเอง แล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนได้เห็น หรืออาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้เสริมได้อีกด้วย รวมไปถึงการเพิ่มช่องทางการแสดงโฆษณาให้ได้เยอะขึ้นไปอีกนะครับ ฟีเจอร์ Facebook Reel เนี่ยจะอยู่ด้านบนของหน้าแรกหมวดเดียวกับ Story เพื่อง่ายต่อการค้นหา ตรงนี้นะครับก็อาจจะต้องมาวิเคราะห์ว่าเอ๊ะ แล้วมันเหมือนหรือต่างยังไงกับ Story เพราะว่า Story ก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเหมือนกันแต่เท่าที่เห็นนะฮะ Story ก็ยังสามารถใส่ภาพนิ่งได้ แล้วก็เป็นการแชร์หรือโพสต์อะไรที่แบบสั้นๆที่มันยังไม่ได้มีความหมายอะไรนัก แต่เข้าใจว่าตัว Facebook Reel เนี่ยก็คงจะพยายามทำมาเพื่อที่จะแข่งกับ TikTok และก็ทำให้มันเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวนั่นเองนะครับ หน้าตารูปแบบการใช้งานเขาบอกว่า Facebook Reel ตัวนี้จะมีหน้าตาและรูปแบบการใช้งานที่คล้ายกับแอป TikTok ที่เปิดให้ทุกคนสามารถถ่ายวิดีโอแบบง่ายๆ ความยาวไม่เกิน 1 นาทีมาลงในช่องของตนเอง และตั้งค่าเลือกการมองเห็นได้ ในช่วงแรกนะครับจะเปิดให้ใช้งานแบบธรรมดาก่อน ยังไม่ถึงขั้นตอนที่จะต้องมีเครื่องมือตัดต่ออะไร ซึ่งตรงนี้นะครับพี่มิงเข้าใจว่าในอนาคตอันใกล้นะครับ Facebook ก็น่าจะเตรียมปล่อยเครื่องมือในการตัดต่อในการเพิ่มเอฟเฟกต์หรือการใส่เสียงเพลงเข้าไป เพราะว่าการแค่สามารถถ่ายวิดีโอได้เนี่ยมันอาจจะไม่เร้าใจพอสำหรับผู้ใช้งาน ที่ชื่นชอบความสนุกสนาน เหมือนอย่างใน TikTok ที่เขามีเครื่องมือต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็คงจะต้องดูว่าหาก Facebook หันมาทำตัวนี้แล้ว จะเป็นยังไง แล้วถ้าทำออกมาแล้วผลตอบรับจะได้รับการตอบรับดีหรือสู้กับ TikTok ได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็คงต้องรอดูต่อไปนะครับว่า Facebook จะมาโค่นแชมป์อย่าง TikTok ในการทำคลิปวิดีโอสั้นได้หรือไม่
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
มาส่งท้ายกับข่าวนี้นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายจบข่าวนี้พี่มิ้งขอพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องคอมสั้นๆนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นข่าวดับฝัน Instagram หรือ IG เวอร์ชัน iPad เพราะว่าคนใช้ยังไม่มากพอนะครับ พัฒนาทุกอย่างแต่เวอร์ชัน iPad ยังคงไม่มีเหมือนเดิม ทุกวันนี้หลายคนที่ใช้ IG หรือ Instagram ผ่าน iPad ก็ยังคงไม่เข้าใจว่า ทำไมตัวบริษัทถึงไม่ยอมพัฒนาให้แอปพลิเคชันนี้ใช้งานได้เวอร์ชัน iPad ได้แบบสมบูรณ์ 100% หลายคนถ้าสมมติจะใช้ตอนนี้วิธีการก็คือโหลดมาสำหรับเวอร์ชันที่เป็นบน iPhone และหลังจากนั้นก็กดให้มันขยายเต็มหน้าจอ ซึ่งแน่นอนครับสเกลหรือภาพต่างๆ มันก็อาจจะไม่ได้ทำมาเพื่อ iPad มันก็อาจจะไม่สวย ถึงแม้เมื่อดาวน์โหลดเวอร์ชันมือถือมาเล่นจะใช้งานได้ตามปกติ ก็ตามนะฮะ แต่ด้วยขนาดหน้าจอที่เล็กกว่าแถมยังไม่รองรับเวอร์ชันแนวนอนอีกด้วย อาจทำให้ไม่สะดวกสำหรับผู้ใช้งาน จึงเกิดการเรียกร้องขอเวอร์ชันสำหรับการใช้งานบน iPad อยู่ตลอดเวลา แต่ก็ดูเหมือนว่าคำขอของผู้ใช้งานจะยังไปไม่ถึงเจ้าของหรือผู้พัฒนา เพราะว่าล่าสุดนะครับ หัวหน้าทีมคนปัจจุบันอย่างอดัม มอสเซอรี่นะฮะออกมาตอบคำถามใน Twitter ว่าคนที่ใช้งานบน iPad นั้นยังมีจำนวนไม่เยอะพอจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ IG เวอร์ชัน iPad ยังไม่ถูกพัฒนา แต่ก็ยังคงรับปากว่าจะทำต่อแน่นอน แต่ยังไม่รู้เมื่อไหร่ ก็คงต้องรอให้ทาง Instagram ออกมาอัปเดตข่าวหรืออัปเดตตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็น่าคิดนะครับจริงๆแล้วจะรอให้ตลาดมามันก็เป็นเหตุผลหนึ่ง แต่อีกเหตุผลหนึ่งถ้าพี่มิ้งมองก็คือ ถ้าเกิดนำหน้าไปก่อน และสร้างฟังก์ชันฟีเจอร์ให้มันเหมาะกับ iPad ซึ่งมันมีเขาเรียกว่า โครงสร้างรูปแบบหน้าตาที่แตกต่างกัน ก็อาจจะทำให้คนหันมาใช้หรือใช้งาน IG บน iPad เยอะเหมือนกันก็ได้นะ เหตุผลที่ปฏิเสธการทำเวอร์ชัน iPad เพราะว่าปัจจุบันทางบริษัทเนี่ย IG เขาบอกว่ามีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว และจะต้องเพราะว่าจะต้องเอาไปพัฒนาให้รองรับการใช้งานในทุกรูปแบบทุกอุปกรณ์ทั้งเว็บไซต์บนมือถือทั้ง iOS Android รวมถึงตัว OS ใหม่ๆที่กำลังจะออกมา จึงพูดง่ายว่าเขาก็เลยไม่เน้นที่จะพัฒนาตรงนี้นะฮะ ก็แล้วแต่มุมมองแล้วกันนะฮะส่วน Commart นะครับมีแน่นอน 31 เมษายนจนถึง31 มีนาคมพูดผิดจนถึง 3 เมษายนเจอกันแน่นอนที่ไบเทคบางนานะครับครั้งนี้ใช้ชื่อว่า Commart Commerce นะครับก็เป็นการ ทำหรือเปรียบเปรยให้เห็นว่า Commart เนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นอาณาจักรของการรวมเทคโนโลยีต่างๆสินค้าไฮเทคต่างๆรวมถึง community ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีต่างๆและขอบอกเลยนะครับว่า Commart ครั้งนี้เนี่ยไม่ มันพิเศษจริงๆอ่ะต้องเรียกว่ามันไม่ธรรมดาและมันพิเศษจริงๆเพราะว่ามากันทุก retail ทุกเจ้าใหญ่นะฮะแบรนด์ทุกแบรนด์ตบเท้ากันเข้าร่วมมือกันสร้างความสำเร็จให้กับงาน Commart ในครั้งนี้นะครับก็ยังไงอย่าลืมไปเจอกันที่ไบเทคบางนานะครับวันที่31มีนาคมนั่นเองครับเวลาของสัปดาห์นี้หมดลงแล้วไว้เจอกับพี่มิ้งใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท ARIP จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม